ป๊าดโถ่ลูกสาวข้อยเฮ็ดแนวกินมื้อนี้น่ากินแต่วะ
ไหนพ่อชิมดูหน่อยสิอร่อยไหม
มันต้องแซ่บอยู่แล้วแหละ
ชิม
สวัสดีจ้าเมื่อนี้เราก็จะเฮ็ดผัดหอยลายนะจ้าหอยลายพันกับแกะแล้วจ้าจ้าหอยลายเนี่ยเราแกะเองเลย
อ่า
เครื่องปรุงกะ นี่เลยจ้า
มีอะไรบ้าง
ผงชูรสรสดีค่ะ นี่ก็ใบกะเพรา หอมแดงแล้วก็หอยลายแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆค่ะ มาชมกันเลยค่ะ อันดับแรกเปิดแก๊ส อ่ะ อ้าว
อ้าว
ไม่อ่ะ
แล้วเขาก็ จะเฮ็ดปลาราดพริกแม่นบ่จ้ะนี่ อีพ่อ
ตึม
อีพ่อไปตกมาแล้วจ้ะนี่ดูสิดูสิ
อันนี้ก็น้ำมันที่เราเจียวกระเทียมโอเจียวหอมเลยจ้ะค่ะลงเลย กระเทียมลงไปเลย หอมแดง อุ้ยแมงอะไรอ่ะ
หืม
แมงขี้ไก่
แหละ
ได้แล้วก็พริกลงไป ตามด้วย พริกแกง
อะไรเนี่ย
เดือดไหม
ปลาหอยจิ๊บจี้แล้วเนี่ย
คนให้พริกแกงละลายเข้ากันกับนี้เลยจ้ะ ยังเป็นก้อนๆอยู่เลย นี่ผัดหม้อชั่วเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวมา พอพริกแกงเข้ากันแล้วเราก็ใส่หอยลงไปเลยจ้ะ ล้างเรียบร้อย หอยลวก สิเป็นคล้ายๆผัดเผ็ดเลยเลยจ้ะเนี่ย
ผัดเผ็ดหอยลายเนาะ มาเปลี่ยนชื่อ
ผัดพริกแกงหอยลาย หอยลายมันหนึ่งเราลวกไว้แล้วเราบ่ต้องผัดด่วนก็ได้เลยจ้ะ เอาพอเข้าน้ำเข้าเนื้อ เอามาปรุงกันเลยจ้า น้ำตาลช้อนหนึ่งนะคะ ช้อนครึ่งดีกว่า ชอบหวาน รสดี สองช้อน ผงนัว สองช้อน เกลือนิดนึงนะคะ เกลือนิดนึง ซอสหอย เสิร์ฟเลย เอ๊ะ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆแม่ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ คนนะจ้า
อืมสีสันอยากกินเลย
สีสัน
มาเด้อจ้าบัดนี้
น่ารับประทาน
มากินข้าวน้ำกันกับสองสาว
วันนี้ทายกันอยู่สองคนเลยจ้ะ พ่อไปไหนไม่รู้
ส่วนแม่นั่งอยู่นี่นะคะ
<laughs> เรากินเลยจ้า ใส่ผักเลยจ้ะ อันนี้พันเอายอดตั้งโอกับผัก กะเพรา
ใบกะเพรา
ขอต้องคิดแป๊บหนึ่งนะคะ มักหลงกะเพรากับโหระพา อะไรเนี่ย อืม ปิดแก๊สเลย ไปนะ นี่หอมเจียวเฮาเจียวเองได้จ้ะเนี่ยเฮาก็เติม เติมรสดีนะคะ เราก็จะเขย่า ต้องเติมเยอะ อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวเราเขย่าเลยค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยจ้า
อื ม
ต่อไปเฮาสิมาเฮ็ดน้ำพริกกันเลยจ้ะสำหรับปลานิล
น้ำพริกราดป่า อ่า อ่า
อันนี้มีตะไคร้พริกแล้วก็ รากผักชี ก็น้ำกระเทียมดองนะคะ ปั่นเลยกระเทียมด้วยค่ะ ปั่นไปเลยค่ะ โอเค ก็จะมาเทใส่ถ้วยเลย แต่หนูขอชิมก่อนนะ อะไรเนี่ยให้ซี่กี่เหลวออก น้ำจิ้มก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ แซ่บหน่อยเดี๋ยว ลงเลยราดเลย กระเทียมที่เราเจียวไว้นะจ๊ะ เนี่ยเห็นปลาเลย ไปกันเลยจ้า
ปาดโตลูกสาวข่อยเฮ็ดแนวกินมื้อนี้น่ากินแล้ววะ
ไหนพ่อชิมดูหน่อยสิอร่อยไหม
มันต้องแซ่บอยู่แล้วแหละ
ชิมชิม ไงบ้าง
แซ่บ
อืม มาเลยจ้าวันนี้มากินข้าวน้ำกัน
อืม ฝีมือเหรอวะ
หืม
ฝีมือฝีมือ
อืม
แล้วแกสมเนาะ
ชิมดิอุ้ยสมเฮาแตงผล
ปาดโต
เปิดสมนะจ้า
อืม
สมเฮา
มันจะแนวแซ่บๆพี่น้อง นี่ที่เด็ดเลย แซ่บคักตัวนี้
ไหน นี่ก็เป็น
เป็น ตกปลาก็ได้ปลาตัวเดียวพี่น้องเลย
ส้มบัว อืม
นี่นะเนี่ยย่างแซ่บเลยเนี่ย
อืมพันทำไม่เคยพลาด
หอมเจียวอย่างเยอะ
อร่อยอร่อย ถ่ายเชฟด้วย เอาช้อนมา
ไป ไปพ่อถ่ายให้หน่อย มาเด้อแม่จ๋า
นั่นไหมครับแม่เอาไว้เห็นยักษ์วะ ยังไปครัวกินข้าวแล้วยังไปเฮ็ด
อันนี้โอ้อันนี้ของแม่อันนี้ของแทน
แสงบ่พอเด้อนี่แสงแสงไม่พอ
เห็นไหมอย่าไปเนี่ยอย่าไปเนี่ย
ชิมหอย
ท้ายด่วนไปท้ายยังนาทีละ
ประมาณห้าหกเจ็ดค่ะประมาณนี้แหละ
แต่ดำแหละ
ประมาณเจ็ด
มาชิมหอยพร้อมกันเจ๊
มา
หอยล้วนๆค่ะหอยเน้นๆ
แต่ละไม่เห็น
อ่าเห็นแล้ว
เอ้ย
ว้า
ไม่มีคำแต่สวดละ
ลมพัดอ่ะ
ถ้ากระทั่งมัน อ่อน
มาได้จ้า
สุดยอดเลยค่ะ
อืมไม่แล้วครับ
อืมของ นี่
อ่ะชิมปลากัน
เดี๋ยวมือเขาไปหาหอยเนาะ เออเนาะ ถ้าพอเนาะ
โอ้กระเทียมเจียวเหมือนภูเขาเลย
อืม มื้ออื่นนี่เด้มื้ออื่นว่างเลย
เดี๋ยวเบิ้ลไปหน้าอีกอ่ะไปทางยาให้เหลือสักวัน
ไป บ่ให้บ่ต้องเอาไว้หั่นล่ะมัน
มา
มือไปบ้านจังอันนี้
อืม
ฝนตกมันเละรถไถลงมาได้
อืม เจียว เป็นบาปผู้ถือกล้องเนาะ
โอ้ยสิกินอยู่เอ้ย
อืม
แซ่บอีหลี
ก็จับอีบอก
สมพอตั้งใจไว้สิกินอยู่ คิดอยากตกปลาได้เห็นลูกสาวเฮ็ดสู่กินกันน่าวะ บ่ผิดหวังเลยแซ่บมาพี่น้องครับขออนุญาตกินข้าวครับมาเนี่ย
มาเลยจ้า
ไม่อ่ะ
เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ